หิว wave ปะ
片付けられないのか。
สภาพนี้แม่งหิว wave ชัวร์
ออกไปสัตว์
โอ้ยสะบัดโอ้ยเชี่ยสะบัดอะไรนักหนาวะ อ้าวงง
行け、アレス。アレス、みんなやっちまえ。
ยาเอเรามาช่วยนายแล้ว First Up เว็บเติมเกมออนไลน์ที่เปิดให้บริการถึง 24 ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัย เพราะใช้เพียง Open ID ในการเติม ไม่ว่าจะเป็น RoV Free Fire PUBG Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้ที่นี่เลย First Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม แอดมินต้น TP7 เพจบริการซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาดีเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เปิดปลาก่อนอะไรผมไม่ได้ first pick นะเมื่อกี้ผมเปิดคนที่3นะ อะไรวะกูยังไม่ได้กูเพิ่งเล่นเกมแรกเองเครื่องร้อนละคืออะไรวะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ไม่ได้เล่น RoV นานเลยไม่มีเวลาเล่นเลย มีเวลาค่อยเล่นครับ
まだわからないのか。
มัน ดูท่าแล้วมันจะเช็คพุ่มซ้ายแล้วเนี่ยผมน่าจะไปเบรดไม่ได้นะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
เฮ้ยเดี๋ยว เบรดได้เบรดได้อย่างนี้เบรดได้
そもそも無理な話。
ฮึบฮึบ ไปด้วยความไวแสง ชุบ แต่เราติ๊กบอกเพื่อนเลยว่าให้ใส่นัวหยานไว้นะครับ เผื่อหยานมันแบบอยากบวกอะนะ เอาแพนด้ามึงตัวทำไอ้เหี้ยอะไรเดียโอ้เสียแผนหมดเลย ไม่ดูเลยเรื่องไงว่าติ๊กทำอะไรอยู่ มาทักแค่นี้แหละเวลาบ๊ายบายครับ จบละ
次元。これから
ไอ้ยาก
このエリアは俺が引き継ぐ。
สรุปมันดีไม่ดีวะที่กูพยายามทำให้มันได้เปรียบต้นเกมสรุปเพื่อนกูก็
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
มังกรเถอะ ได้ปะ แต่ว่า Keera มันโอ้โหอย่ามาด้วยอย่างนี้ถอยเลยครับผมถอยยาวถอยยาวบอกดี
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ไปหาตังค์ดีกว่า เฮ้ยแต่ Keera มันมาทำเลนบนเลยวะมันไม่เอานะ เฮ้ยบัฟฟ้ามันก็ไม่เอาด้วยอ่ะมันวิ่งมาทำไมวะ
あの女二人は
ว่าผมว่า Keera เขาแบบ
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
หิว wave หิว wave ปะ ภาพนี้แม่งหิว wave ชัวร์ โอ้ยสะบัดโอ้ยเชี่ยสะบัดอะไรนักหนาวะ เมื่อกี้เว้ยมันควรตายใช่ปะเมื่อกี้ยังไงก็ตายเว้ยเลือดแค่แบบ 40% อ่ะแต่แม่งสะบัดไง
あれ。余裕だ。これこそ俺の力にふさわしい。
ช่วยตีหน่อยได้ไหม
よし。
เกมได้เปรียบไม่สนุกต้องเกมเสียเปรียบอ๋อใช่ต้องเกมเสียเปรียบ ตึงเครียดหน่อย สวยแพนด้า จริงๆผมตี dark ต่อได้เลยเนี่ย
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話だ。
ถ้า mage ช่วยนะ Keera มันแก้มันไม่แก้หรอกครับ Keera มันช้ากว่า nakroth เยอะ
行け、これこそ俺の力にふさわしい。
แต่ nakroth ก็ต้องระวังนะแบบถ้าโดน Keera เหยียบหัวได้ก็ตัวแตกเหมือนกันนะ เฮ้ยหยานพาบวกอีกแล้วครับ ผมว่าหยานนี่จะบวกบ่อยเหลือเกินนะครับ
アレス、みんなやっちまえ。
สโลว์แล้ว
行け、アレス。
โอ้โห มันสะบัดอ่ะ
俺このエリアは俺が引き継ぐ。
อ้าวงง
行け、
เจอ step นี้ไปงงเลย
アレス。
Keera แบบอ้าวกูยังไม่ทันทำอะไรเลย ตายแล้วเหรอ โอ้
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
行け、アレス。
เอ้าฟิกโยกฟิกโยกมาอยู่ดี
Been defeated.
ฟิกโยก
あの女
Your team has destroyed a tower.
こん な数の次元モンスターも片付けられないのか。
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวัสดีครับ เจ้านายผมเรียนเองนะ น้องเรียนเหรอครับ
余裕だ。
เฮ้ยผมจำน้องไม่ได้อะน้องไหนนะผมเคยไม่ได้มาบ่อยอะผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่น้องเรียนเหรอครับ ผมเรียนเองนะอ๋อหมายถึงแบบแนะนำตัวเหรอครับ
行け、アレス。
มาใหม่เหรอครับ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
Foreign Foreign Foreign
次元山。
แพนด้าย่ำกระหม่อมย่ำพื้นแพนด้ากลับเรียนเป้าเราติ๊กให้ละเออเราติ๊กเตือนนายนะเฮ้ย
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
โอ้ ช่วยด้วยคือเอาจริงๆ2-1เข้าปกติก็ได้นะเมื่อกี้แต่แบบอยากเท่ไงอยากแบบ1-2-1
Ally has been defeated.
โดสะบัด
アレス。
คนเก่าเหรอครับเนี่ยไม่เป็น
Your team has destroyed a
ฆ่า Keera ก่อนแล้วกัน
行け、アレス。アレス、みんなやっちまえ。
เกือบตุยโดนยก ฟิกเกอร์ยกเลย ยอมกันได้วะผมเปลี่ยนโปรกับชื่อใหม่เองนั่นเปลี่ยนโปรกับชื่อใหม่ผมจำไม่ได้เลยนะคือเปลี่ยนโปรกับชื่อใหม่นี่คือจบเลยนะกี่ดาวแล้วครับคือผมเมื่อคืนอ่ะผมจะลดแรงจาก45 ดาวไป30 ดาวไง
エリアにある次元の力は
แบบลดตั้งนานอ่ะลดได้แค่ดาวเดียวอ่ะเหลือ44อ่ะแม่งลดยากจัดเลยถ้าเปลี่ยนโปรใหม่แต่ชื่อเดิมมาจำได้ครับพยายามใช้แอคเดิมอ่ะใช้แอคเปลี่ยนได้รูปอ่ะแต่ว่าแอคอ่ะชื่อแอคอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้
全て俺がいただく。これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
มันยากที่จะจำได้อ่ะครับ
次元突破。
อันนี้ในกรณีที่อยากให้จำได้อะนะ
これこそ俺の力にふさわしい。行け、アレス。次元山。
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。余裕だ。
An enemy has been defeated.
โอ้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ได้โฟกัส Keera
Double kill.
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。アレス、みんなやっちまえ。これこそ俺の力にふさわしい。
โอ้โห เสียงเข้าเต็มๆเลยครับผมในวันนี้
行け、アレス。
เอกทอดไข่เสร็จยังวะ
次元次元突破。あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ฮัลโหลไดยินปะ
ได้ยังครับ
โอเคกินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วน่ะ
โอ้โหไม่เคยเจอใครกินข้าวไวขนาดนี้เลย
ก็ข้าวมันนิดเดียวมันเหลือข้าวแบบ
どこもかしこも次元の
ไม
นิดเดียวแบบ
力。
่ยาเอะเรามาช่วยนายแล้ว
An ally has been defeated.
เราช่วยใครไม่ได้เลย
An enemy. An enemy has
ค่าช่วยชีวิตพันธมิตรไว้ไม่ได้เลย
destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
余裕だ。
ตายอีทำไมฟิกตายบอกเลย
An ally has been defeated.
アレス。
ไปก็ได้ไม่เอาก็ได้เป้าหมาย
เออเออมันเปิดป้อมแล้วว่าเวอร์
次元モンスターと
Keera ต้องมากันวนเชื่อปะ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
โอ้ยเฮีย
มันมาแล้วมาแล้ว
まだわからないのか。
มาสองตัวอย่างนี้ก็ ฝากไว้ก่อนเถอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฟรมรถ
アレス。これこそ俺の力にふさわしい。よし。
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
เฮ้ย เนี่ยทุกคน
アレス。
คือเราเล่นคือตัวมันมี mobility สูงก็จริงนะ แต่ถ้าเราพลาดโดนเหยียบอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้เว้ย พยายามแบบ คือ นั่นแหละ อย่าพลาดโดนเหยียบอย่างนี้เหมือนผมนะ ถ้าเมื่อกี้ตายนี่ฮาเลยนะ
あの女二人がこんな数の次元モンスターも片付けられるの。
เหี้ยหยานลำยับเลย
行け、アレス。
หยานมันจะไปลำเมดเรา ตาย เล่นได้เหรอวะ เราไม่มีตัวยิงบ้านอะ โห
โอ้ยท้ายจะมาแล้ว
どこもかしこも次元の力の匂い。
<laughs> มันเป็นมุกนะทุกคนตะกี้ <laughs>
เป็นบ้าเลยนะ
มันเป็นมุกการแบบทำเป็นจะกระโดดเข้าไปแต่ว่าจะตีบ้านนะ ถ้าผมโดดเข้าไปหาสูเมื่อกี้ผมโดน Keera ฆ่าไง ผมเลยแบบ ผมทำเป็นโดดติดหินนะ พี่ครับผมเก่งมั้งครับ ผมสามารถกดแรงจาก 62 ดาวหรือ 51 ดาวใน 5 ชั่วโมง เก่งมากเลยครับ คือเนี่ยพี่อ่ะพี่ทำไม่ได้เว้ย คือพี่จะลดแรงจาก 45 ดาวไป 30 ดาวอ่ะ แม่งกดไป 8 ชั่วโมงลดได้ดาวเดียวอ่ะ แย่มาก จริงๆเจอนาคอสฝั่งตรงข้ามแบบนี้วางมือถือนอนเลยดีกว่าโอ้ยยิงต้องวางหรอก คือ late game nakroth เดี๋ยวมันจะเริ่มเล่นยากไงแบบพยายามยื้อ late ก็ได้